สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOKER-OCKET ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า DEADROOM นี่ มาแล้ว ฮะ โอ้ ซึ่งผมได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแบบ แบบด่านที่9ถึงด่านที่9อันนี้ข้างหน้าคือ โอเค ซุบฟุบไม่ เฮ้ยโยเกือบตายโอเคเปิดสวิตช์ มันเป็นเกมที่น่าใช้ได้เจ้าโอ้ตกใจนะว่าตายข้างล่างคือ แย่ละ โอเคเราผ่านแล้วนะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ โย ตกใจถ้าเราวิ่งผ่านไปเลย เวเลย เอาใหม่ อ่าฮะ หันหลังมาทำไม ป่าจริงเชียว ไอ้ยะโอ้ยโอ้ โอเชมา โอเค โย โคตรโหดให้ตายเถอะ มาจริงเชียว บังคับยากโคตร อุ้ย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  เฮ้ยมันมีไอ้ระเบิดระเบิด เอ้ยโอ้ ตกใจ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้นี่มันฮาคิขั้นสูง รอดได้ไง เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีสีม่วงอีกอันหนึ่งเหรอ โอเคมันก็เหมือนแบบเราเล่นเกม Angry Birds ใช่ไหมแล้วเราได้2ดาวอ่ะผมได้แค่สีม่วง2อัน อุ้ย โอ้ โหฮาคิขั้นสูง โอ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โห ใครจะมองเห็น โอเคอย่างนี้ โอเคเอ้ยโอ้มีเลเซอร์ เฮ้ย โจ้เกือบโดน โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ระเบิดอะไรอะ สีม่วง โอเค โย ข้างบนคือไม่น่าไว้ใจ สุดๆ คนไม่น่าไว้ใจเลยด้านบน โจ้โจ้ ซึบเอ้ยอ๋อประตูโอเค ปุ๊บปุ๊บเอ้ย ปุ๊บมา โอเคยอดเยี่ยม เอ้ยโย เกือบตาย โอเค ได้มาสองอุ้ยระเบิด อู้อู้หลบได้ โอเค แตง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  อู้เลเวล11ยอดเยี่ยม เฮ้ยระเบิดอู้มาแล้วระเบิดมาแล้ว โอเคเก็บสีเขียวน้ำเขียวเฮฟบอยยอดเยี่ยม ตึ๊บ thank you โซ่ ตึ๊บ อู้สีม่วง กับดักระเบิดใจเหยียบ โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โคตรโหด มันคืออะไรกัน เกิดมาคือผมเคยเห็นอาวุธเช่นนั้นมาก่อน เอ้ยโอ้ยโหโอ้โหกลัวตายสุด แล้วเมื่อกี้ผมเหยียบกับระเบิด เอ้ยโอ้ <laughs> มาจริงเชียว โอเค หลบหนี โย โจโจ ว้า บาจริงเชียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลบแบบ โซ่ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย โอเค ฝึกใช้แบบไม่ฝึกใช้สมองแบบไม่ต้องคิด วิ่งไปวิ่งไปแค่กระโดดลบ เอื้อ โอ้นี่มันท่าเดินชมจันทร์ โอ้ แย่ละ โอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจละผมไม่ต้องกลัวเลเซอร์แล้วนั่นละ เข้าใจแล้วนึกว่ามันระเบิดซะอีก เอ้ยโอ้ แม่งเอ้ย ขออภัยที่แบบพูดคำหยาบนิดหน่อย เผลอ เออ โอเคยอดเยี่ยม โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยโอ้ยเอ้ยรอดได้ไง thank you โอ้ย ผ่าน DEADROOM โอเค โอ้ยโอ้โน่มีให้เก็บ มาไอ้เลเซอร์ ปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บโย โอเค จะเอาใหม่เจ้าปึ๊บโอ้เท่เท่ โซ่ เก็บสีม่วง thank you โอ้มีทั้งเลเซอร์และระเบิดหรือ ดู โอ้ย checkpoint ปึ๊บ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 ไม่ให้เก็บไหม โอเคไม่มี โอเคโอ้โอ้ ปึ๊บ ยู นึกว่าตาย ปึ๊บปึ๊บโอเค มาอยู่โอ้ทางเดินชมจันทร์ อะไร รีวาร์ดโอเค ชัดวิดีโอ แมว โอเค โอ้ย มาต้องหลบให้ได้ โอ้ย เฮ้ยยิงมันเฮ้ย โอ้ย อุตส่าห์กำลังจะชมตัวเองไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอหลบเลี่ยงจู จู นี่เนี่ย จูฮะ คนเก่งก็เงี้ยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ๋อ thank you เดินจันจัน เดินจันจัน ฮะ เต็ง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  โอ้โหหลบหนี เลเวลที่13 DEADROOM โอเค โอ้โหโอ้ยโอ้เลเซอร์มาละหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเครอดรอดรอด ถ้าเราไปทางข้างล่างมีอะไรไหม อ๋อเราเพิ่งมาแล้วเราก็ลงมาข้างล่างก่อน แย่แล้ว เราต้องไปทางนี้ก่อน โอเค เฮ้ย ลุ้นหนักมาก อุ้ยโอ้โหมีกับระเบิดตกใจหมด โอ้เวละเลเซอร์ อุ้ยโอ้อุ้ยโอ้หลบได้ไง โอ้ checkpoint โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่เกือบตาย หลบหลบหลบวิ่งวิ่งเอ้ย โอเค โอเคดูสู้เก็บขอบคุณครับเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห จุก เวนเอ้ย อุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ย รอดได้ไงไม่รู้ คือเล่นแบบอย่างนั้นอ่ะมันสนุกกว่าที่ผมเล่น เด้ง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  เลเวล14 DEADROOM โอเคสีเขียว โดด ลง จุ๊บปุ๊บ คนเท่ก็เงี้ย ปึ๊บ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  นี่หล่อเท่หล่อเท่แบบดิจิตอลอุ้ย ลืมกดกระโดด หล่อเท่แบบดิจิตอล หล่อเท่แบบเกมเมอร์ โย่โย่หลบหลบ โหรอดได้เฉย ไอ้เลเซอร์เลเซอร์ โอเคเดินชมจันทร์ทำให้ผมรอดชีวิต โอเค thank you ไอ้เจ้าตัวนี้เฮ้ย ไอ้ตายเลยขอเก็บเลยขอเก็บเลยเฮ้ย เก็บได้เฮ้ยโจ อยู่สกกระจอกมากเลเซอร์ ไอ้ตายโคตรโหดเลย โอเคเฮ้ยโอ้ลืมไปมีระเบิดตายด้วย <laughs> เครื่องอุทานนะอย่าตายจริง อย่าเอ้ยอย่าอู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เหนื่อย โอเคสีม่วงข้างบนกระโดดเก็บ มีกับระเบิดด้วยหรือ <laughs> หอบอยู่ ปึ๊บปึ๊บนี่กระโดดข้ามเชิญโจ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 เดินชมจันทร์ รอก่อน โอเค ปึ๊บดูโอเค checkpoint ดู ดู เฮ้ย สู้ ให้ตายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายเถอะ แค่อุทานเฉย มีระกำระเบิดก็ไม่บอก โอเครอก่อนรอก่อน มีด้วยเหรอ ไม่ โอเค เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่า ก็เล่นมาได้พอควรละ ก็ goodbye DEADROOM <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะได้ลบเกมทิ้งเล่นเกมอื่นหาเกมอื่นมาเล่นได้เลยนะ คือผมแบบ โอเค <laughs> goodbye.